ดีแท้เลยครับพี่น้องครับ มับปอดอลังการเลยวะสวัสดีครับพี่น้องครับ มามื้อนี้ครับมาก้อยคาเขียงครับพี่น้องครับนี่นะครับ จุคาเขียงจุคาเขียงเฮาป๊าดตัวมีหยังเนี่ย นี่น้องของขึ้นครับ
<laughs> เปลี่ยนกะกะทันหัน
แจ่วมันจะแซ่บยังคือได้เนื้อสดๆครับพี่น้องครับป๊าดตัวตับตึบครับพี่น้องครับสุดๆเลยครับเอ้ย
ตุย
ป๊าดจะแซ่บยังพี่น้องแจ่วดีแท้เลยครับพี่น้องครับ มับป๊าดอลังการเลยวะผักเฮาครับพี่น้องครับ มามากินนำกันนะครับมื้อนี้จุสุดยอดครับผมพี่น้องครับจุครับพี่น้องครับนี่อุปกรณ์ของเราเบิ่งแจ่วดีพี่น้องครับตู้อลังการ
ตุยตุย
สุดโอ้ครับมับมีความสุขแห้งเอิ้น